บุญประจำปีบุญเดือนหกนะครับก็ถือว่าเป็นประเพณีของ ชาวภาคอีสานเราครับ ถือว่าเป็น บุญเป็นส่วนกุศล ครับทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้ วันนี้ก็ที่บ้านพระกลางทุ่ง หมู่ที่หนึ่งก็มีบุญประจำปีเหมือนกันนะครับ ก็มีรำวงการกุศล ในช่วงกลางวันนะครับโดยท่าน ผู้ใหญ่ สารินีจันแดงครับ ก็ถือว่าเป็นผู้นำ หมู่บ้านก็ได้จัดทำบุญ พร้อมกับทางพี่น้องบ้านท่าน้อยเรานะครับก็ถือว่าวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทางท่าน ผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านทุกท่านนะครับ ที่ได้มีความสามัคคี ในการจัดงานขึ้นในครั้งนี้นะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณทางท่าน กำนันสงครามแก้วสว่าง วันนี้จัดทีม มาดูแลความเรียบร้อย เต็มที่นะครับเต็มทั้งชุดทุกหมู่บ้านนะครับที่มาวันนี้ทุกชลบ มาดูแลความเรียบร้อยให้กับพี่น้อง ถึงยังไงก็ทางท่านผู้ใหญ่ได้นำเรียนว่า ห้ามทะเลาะวิวาทกัน ถ้ามีปัญหาแล้วท่านผู้ใหญ่ก็จะหยุดการแสดงนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ท่าน มีคณะดนตรีต๋องมิวสิก ที่มาแสดงให้พวกเราได้สนุกสนานกันนะครับดังนั้นก็ขอให้ทุกท่าน วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้สนุกสนานกันเต็มที่ คิดว่าคงจะ ตีหนึ่งตีสองนะครับเราจะหยุดนะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับดังนั้นก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง บ้านธาตุน้อยพี่น้องชาวตำบลพระกลางทุ่งด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะครับ วันที่สิบสี่พฤษภานะครับอย่าลืม ไปใช้สิทธิ์ของท่านนะครับในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพราะว่าเป็นโอกาสของพวกเราแล้ว แล้วก็ขอฝากพวกเราทุกท่านนะครับไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านให้เกิด ระบบประชาธิปไตยนะครับระบอบประชาธิปไตยเรานะครับ ดังนั้นก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง ทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับแล้วก็ได้บุญได้กุศลแล้วก็ได้ ความสนุก ความบันเทิงนะครับ บางคนก็มาแต่มันกลางวันแล้วยังไม่กลับก็มีก็หลายหลายท่านนะครับตามที่เห็น <laughs> ครับก็ขอขอบคุณอย่างมากครับสุดท้ายก็ขอบารมีองค์พระธาตุพนม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับจงดลบันดาลให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ เรื่องคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการแล้วก็ขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานทุกสิ่งแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยครับวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิด หมอลำซิ่งณบัดนี้นะครับขอกราบขอบคุณครับ
ครับต่อไปเป็นการมอบเงินช่วยงานบุญประจำปีนะครับท่านแรกครับท่านสว่างลำทองครับมอบเงินช่วยเหลือครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ครับช่วยงานบุญประจำปีของเรา ได้ยินข่าวว่าผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านครับนำปัจจัยมาสนับสนุนเรียนเชิญเลยนะครับ ท่านกำนันสงครามแก้วกสว่างครับมอบเงินสนับสนุนงานบุญเดือนหกของ สำนักสงฆ์บึงกอง ท่านต่อไปครับท่านพุทธชัยเกษรราช มอบเงินสนับสนุน บุญสำสงฆ์บึงกอง ท่านอุเทนครับอุเทนเพชรดีคาย ศิลามงคลนะครับมอบเงินช่วยเหลือนะครับ ช่วยงานบุญนะครับอนุโมทนาสาธุการเป็นบุญเป็นกุศลท่านผู้ใหญ่สาธินีจันแดงได้มอบเงินสนับสนุนบุญประเพณี ครับบุญเดือนหกของสำนักสงฆ์บึงกองของเราครับ ท่านผู้ใหญ่นงเยาจากบุงฮีครับ มอบเงินสนับสนุน บุญประจำปีด้วยนะครับ เรียนเชิญครับท่านผู้ใหญ่ณรงค์ศิริวงศ์จากหนองกุดแคนได้ไปบอกบุญหนองกุดแคนนำต้นกันมานะครับอนุโมทนาสาธุการเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ ท่านต่อไปครับ ท่านขวัญใจมหาโคตรนะครับพี่น้องพระกลางท่านำปัจจัยมาอนุโมทนาสาธุครับท่านต่อไปครับท่านอดุลจีโว พี่น้องเรากกตาลก็เอาต้นกันมาเหมือนกันครับมอบปัจจัย อนุโมทนาสาธุการเป็นบุญกุศลท่านธนาฝ่ายทแสงครับบ้านเราน้อยก็มานะครับต้นกันอาอนุโมทนาสาธุครับหลายบ้านมาสนับสนุนนะครับ ครับท่าน ศักดิ์สิทธิ์สารสิทธิ์นะครับ พี่น้องศรีบุญเรืองก็มาร่วมอนุโมทนาสาธุในบุญประจำปีด้วยนะครับ ท่านชูเกียรติบุญชัยครับ มาอนุโมทนาสาธุกับบ้าน สำนักสงฆ์บึงกองเรานะครับอนุโมทนาสาธุ ท่านไหนจะ มาสนับสนุนอนุโมทนาสาธุกับบุญสำนักสงฆ์บึงกองครับท่านผู้ใหญ่เทวราชพลโลกาครับหมู่สิบก็แผ่ต้นกันมาคือกันครับอนุโมทนาสาธุนะครับ หลายๆท่านท่านไหนที่ยังไม่ได้ มาอนุโมทนาสาธุกับบุญท่านผู้ใหญ่เยาวลักษณ์ หมดแล้วยังครับ กาขอขออนุโมทนาสาธุการเป็นบุญกุศลกับทุกทุกท่านครับ ครับ คงจะไม่มีการเปิดฟอร์นะครับเนื่องจากว่าเป็นหมอลำซิ่งครับขออนุญาต ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอเรียนเชิญท่านสนุกสนานกับต๋องมิวสิก ในโอกาสต่อไปครับ
โอ้ย่านในใจอยู่โอ้ย โอ้ยโอ้ยย่านในใจ
ขอบพระคุณครับนะครับขอบคุณทีมงานผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานะครับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นทุกๆฝ่าย นะครับพร้อมด้วยท่านประธานนะครับในพิธีนะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับท่านนายกพร้อมด้วยทีมงานนะครับ ขึ้นกล่าวเปิดการเปิดงานครับ วัตถุประสงค์ในการจัดการจัดงานในค่ำคืนนี้นะครับเป็นเกียรติให้กับทีมงานการแสดงต๋องมิวสิกของเรา และช่วงนี้ครับส่งหน้าที่นะครับส่งความสุขอย่างเต็มรูปแบบกับพวกเราทีมงานต๋องมิวสิกครับยกหน้าที่นี้ให้สำหรับสุดยอดทีมงานอาจารย์ดนตรีครับ พระธาตุพนมท่าหลัง วัฒนธรรมหลากหลาย เรนูภูไทย เรือไฟสูงห่า งามตาฝั่งโขง นี่คือคำขวัญประจำจังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิด ของพวกเรากลุ่มศิลปินทีมงานต๋องมิวสิก จากดอกดินถิ่นดอกหญ้า จากบ้านป่าก้าวมาเป็นศิลปินภายใต้ชื่อทีมงานว่าต๋องมิวสิก สำนักงานตั้งอยู่บ้านโนนหังตำบลโคกศรีอำเภอหนองยางจังหวัดนครพนม ติดต่องานแสดงได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด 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 ศูนย์ หก ขอเชิญชวนมวลมิตรตั้งจิตมั่นเชิญทุกท่านผู้สูงเกียรตินักเปียสีได้เวลาที่รอมาถึงนาทีเชิญน้องพี่สุขสันต์สำราญใจ ฟังเสียงแคนเสียงลำประจำถิ่นศิลปินมนต์อีสานตามสมัยร่วมสืบสานอนุรักษ์กันต่อไป อยู่คู่ใจไทยอีสานบ้านของเรา และช่วงความสุขความสำราญต่อจากนี้ไปครับขอเชิญมืออันสูงเกียรติของมิตรรักแฟนด้านหน้าเวที มาพบและสัมผัสกับรูปแบบการแสดงกับพวกเราทีมงานของมิวสิกได้ณโอกาสบัดนี้ ส่งมอบความสุขด้านหน้าเวทีครับกับทีมงานน้องดังและเสื้อสาวสวยพร้อมด้วยการบรรเลงเสียงดนตรีจากทีมงานอาจารย์ดนตรีครับ